หาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักร ตอนที่ 77 ใบปลิวเวียนว่อน ฟ่านเสียน เดินไปตามท้องถนนโดยไร้จุดหมาย น้ำฝนกระเซ็นใส่เสื้อผ้าของมันจนเปียกปอน แต่ว่าจิตใจของมันยังร้อนระอุ เมื่อมันมองดูถนนหนทางของมหานครรัชชิ่ง มองดูรถม้าสี่ล้อที่แล่นอยู่บนท้องถนน หน้าต่างกระจกของบ้านผู้มีอันจะกิน ยังมีกล้องว่านหัวถง สบู่ก้อนที่เกิดฟองที่เคยเห็นมา วัตถุเรื่องราวเหล่านั้นล้วนถูกมันเชื่อมโยงเข้าด้วยกัน ดูเหมือนว่าวัตถุเรื่องราวเหล่านั้นประทับรอยของมารดาไว้ ถนนสายนี้ ห้องหับนี้ แผ่นดินนี้ล้วนประทับด้วยกลิ่นอายของสตรีนางนี้ คำสุดท้ายในจดหมายฉบับนั้นคือ เหล่าเหนียงเดียวดายยิ่ง ก่อนหน้านี้ฟ่านเสียนก็เดียวดายยิ่ง แต่หลังจากคืนนี้เป็นต้นไป มันไม่เดียวดายอีกต่อไป มันหัวเราะดังๆกลางถนน ส่งเสียงหัวเราะถ่ายทอดไปไกลโข ปลุกผู้คนจำนวนมากที่ฉวยโอกาสที่ฝนตกเข้านอนแต่หัวค่ำจนสะดุ้งตื่นขึ้นมา มีคนด่าทอมัน มันยังคงแย้มยิ้ม ฟ่านเสียนมั่นใจว่าเยี่ยชิงเหมยไม่ใช่สตรีเพศที่อ่อนแอเช่นที่แสดงออกในจดหมาย มารดาของตนเองกอบด้วยจิตใจอันเด็ดเดี่ยว จึงสามารถอยู่ในโลกที่แปลกถิ่น อาศัยแสงอาทิตย์ที่ไม่คุ้นชิน สร้างเกียรติประวัติอันบรรเจิดเฉิดฉันถึงเพียงนั้น ในรัฐชิ่งที่ทั้งคุ้นชินและแปลกถิ่นนี้ ทุกคนล้วนผิดต่อสตรีที่เรียกว่าเยี่ยชิงเหมย น้ำฝนสาดซัดใส่ใบหน้าของฟ่านเสียนโดยแรง มันค่อยๆหลอมกลืนเข้ากับวิกาลอันมืดมิด ราวกับสัตว์ประหลาดตนหนึ่ง อาจบางทีหีบใบนั้นไม่มีส่วนช่วยต่อชีวิตตนเองแต่อย่างไร แต่ก็ให้ความรู้สึกที่ไม่โดดเดี่ยวแก่มัน ช่วยให้มันอยู่บนโลกนี้ อยู่ในยามวิกาลกลางสายฝนอย่างเชื่อมั่นกว่าเดิม ฟ่านเสียนเดินอยู่กลางลมฝนด้วยท่าทางที่สง่างามกว่าเดิม เช่นเดียวกับที่มันเคยบอกต่อเหมยเหมยว่า เมื่อพวกเราหวนรำลึกนึกถึงจะไม่นึกละอายที่ไม่กระทำอันใดเป็นชิ้นเป็นอัน ลมฝนชิวเทียนหน้าเศร้าหมอง เศร้าหมองแทบตาย เหตุการณ์ที่ปรากฏคนร้ายลอบเข้าวังยามวิกาล ย่อมไม่อาจเลิกราแต่เพียงนี้ แม่ทัพใหญ่รักษาการมหานครเยี่ยฉง ใต้เท้าเยี่ย พอได้รับพระราชกระแส ก็ดำเนินการสืบเสาะ โดยตำแหน่งแล้วมันแม้เป็นแม่ทัพใหญ่รักษาการมหานคร แต่หลายปีมานี้ได้รับพระบัญชาให้ประจำอยู่เขตติ้งโจวทางทิศตะวันตก ทำการอารักขามหานครแต่ไกล เมื่อเร่งรุดกลับถึงมหานคร ก็เป็นเวลาของ3 วันให้หลัง ผู้ที่มีสายตากระจ่างแจ่มใสย่อมทราบดีว่า เหตุใดฮ่องเต้จึงเลือกมัน หนึ่งนั้นเป็นตระกูลเยี่ยที่ได้รับมหากรุณาธิคุณ จงรักภักดีไม่เสื่อมคลาย ความไว้วางพระทัยที่ฮ่องเต้มีต่อมัน เพียงรองจากเฉินผิงผิง แต่ว่าเฉินผิงผิงไม่อาจลากสังขารที่พิการ ดำเนินการสืบเสาะเรื่องนี้ 2. เพราะเกรงว่าบุคคลที่มีตำแหน่งสูงสุดในระบบรักษาความปลอดภัยของวัง 2. เพราะว่าบุคคลที่มีตำแหน่งสูงสุดในระบบรักษาความปลอดภัยของวังต้องห้ามทั้งสาม ดูเหมือนมีคนถูกตั้งข้อสงสัย เยี่ยฉงก็ทราบว่าเรื่องนี้สลับซับซ้อนยิ่ง ผู้บังคับบัญชาราชองครักษ์วังหลวงเอียนเสี่ยวอี้ ได้รับการผลักดันจากจางกงจู้ให้ขึ้นดำรงตำแหน่ง มีวิทยายุทธจัดอยู่อันดับหนึ่งในวัง ส่วนรองผู้บัญชาการราชองครักษ์กงเตียน เป็นศิษย์น้องของตนเอง สำหรับหงกงกงที่น้อยครั้งจะเผยโฉม ยังคงแล้วกันไปเถอะ แม้แต่เยี่ยฉงยังไม่คิดตอแย มิหนำซ้ำเยี่ยฉงไม่นึกระแวงสงสัยบุคคลทั้งสามนี้ มันเพียงสงสัยอยากรู้ว่า คนร้ายคนที่สองที่ลอบเข้าวังมามีจุดประสงค์อันใด เหตุใดจึงฆ่านางกำนัลประจำตัวของจางกงจู้ที่หน้าตำหนักกวางซิ่น การสืบเสาะ กระทำการเป็นการลับ เรื่องที่หัวหน้าสายสืบที่สำนักตรวจสอบส่งไปยังแคว้นเป่ยฉีถูกเปิดโปงสร้างความกริ้วโกรธแก่ฮ่องเต้ยิ่ง จึงต้องการทราบความจริงทั้งหมด วันนี้เยี่ยฉงตรวจสอบตำหนักหลายหลัง มาถึงตำหนักหานกวง พลันสูดได้กลิ่นหอมประหลาดอย่างเจือจาง ต้องประวัตินึกถึงเท่าพิษที่ตามเสด็จฮ่องเต้ปราบศึกอุดร ทั้งยังนึกโยงไปถึงคำให้การของราชองครักษ์ในวังว่า ค่ำคืนที่คนร้ายลอบเข้าวัง ปราดเมธีแคว้นเป่ยฉีจวงม่อหานก็อยู่ในตำหนักกวางซิ่น สร้างความปวดเสียนเวียนเกล้าแก่เยี่ยฉงขึ้นมา ดังนั้นมันเดินทางเข้าเฝ้า คุกเข่าหมอบกราบกรานขออภัยโทษ ขอทูลลาออกจากการสืบสวน เป็นสืบไม่ออกหรือว่าไม่กล้าสืบต่อ ฮ่องเต้ตรัสถามมัน พระพักตร์ประดับด้วยรอยแย้มพระโอษฐ์ที่ดูเหมือนรู้แจ้งทุกสิ่ง จนขุนนางที่ใกล้ชิด นึกสงสัยว่านี่เป็นแผนลวงของฮ่องเต้หรือไม่ แต่เยี่ยฉงทราบดีว่า ฮ่องเต้องค์นี้มีสติปัญญาระดับใด จึงตอบตามตรงว่า เฉินสืบไม่ออก เฉินยังไม่กล้าสืบ เรื่องภายในวังสุดที่ไหวเฉินจะยื่นมือเข้ามา เยี่ยชิงเจีย หรือท่านไม่กลัวว่าข้าจะตำหนิท่านไม่จงรักภักดี ไม่แบ่งแยกเรื่องส่วนตัวส่วนรวม เยี่ยฉงไม่กล้าลุกขึ้นมา กราบทูลว่า เฉินไม่กล้าคาดเดาความคิดฝ่าบาท เพียงโง่เขลาเบาปัญญา ไม่ทราบสืบเสาะยังไง อย่างนั้นไม่ต้องสืบแล้ว ข้ามีความคิดอ่านเอง รับสั่งพลางแย้มพระโอษฐ์อย่างเยือกเย็น แต่ว่าเยี่ยฉงคุกเข่าอยู่ จึงไม่ทันสังเกตเห็น อีกด้านหนึ่ง ฟ่านเสียนซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยตัวจริง กลับซ่อนตัวอยู่ในบ้าน สาเหตุหลักก็คือ หลังจากที่มันมีชื่อในเชิงกวี ก็ไม่สามารถไปรายงานตัว นั่งจิบน้ำชาที่ตึกไท่ฉางซื่อ หรือจับตาดูอยู่ด้านข้างที่ตึกของหลูซื่ออีก การเจรจาเสร็จสิ้นลงแล้ว คณะทูตแคว้นเป่ยฉีเดินทางออกจากมหานคร ส่วนคณะทูตนครตงอี รั้งอยู่ต่ออีกระยะหนึ่ง เมื่อถึงเวลาเจรจา คณะทูตนครตงอีจะต้องจ่ายเงินอีกเป็นจำนวนมาก ค่อยออกจากมหานครได้ พวกมันหารู้ไม่ว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์คนร้ายสองคนลอบเข้าวัง รัฐชิ่งไม่ได้ควบคุมตัวพวกมันทั้งหมดไว้ ถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณของฮ่องเต้อย่างสูง ฟ่านเสียนในยามนี้ มีชื่อเลื่องลือทั่วมหานคร ไม่มีผู้ใดมองแค่ขุมกำลังที่ด้านหลังของมันอีก หากแต่จับจ้องมันเป็นจุดเดียว จะยังไงในโลกนี้มีแต่มันที่ก่อกวนจวงม่อหานจนกระหักเลือด ขณะที่มันยังเยาว์วัยยิ่ง ไท่จือกับองค์ชายรองต่างเพิ่มแรงดึง คิดชักจูงมันเข้าร่วม ซื่อจือของจิ้งอ๋อง มักนำโหย่วเจี๋ยจิ่งจู้ มาจิบชาที่บ้านตระกูลฟ่าน ซินเซ่าชิงก็อ้างว่าไม่พบหน้าหลายวัน เดินทางมาเยี่ยมเยียน แต่ฟ่านเสียในยามนี้ยังมีเรื่องมากมายต้องกระทำ ดังนั้นมันปฏิเสธตัวแทนของทั้งสองฝ่าย ตามแผนการที่เตรียมวางไว้ มันเพียงกระทำลุล่วงสองส่วน 1 คือหากุญแจเปิดไขหีบหนังสีดำพบ 2. แทบให้ร้ายหวินจือหลาง นครตงอีสำเร็จ สุดท้ายยอดฝีมือชั้นที่ 9 ได้แต่ออกจากมหานคร ไม่สามารถลงมือต่อตนเอง เท่ากับรักษาชีวิตเอาไว้ ส่วนเรื่องที่จางกงจู้สมคบคิดกับแคว้นเป่ยฉี มันกลับรอคอยโอกาสอันเหมาะสมทำการเปิดโปง2 วันให้หลัง คณะทูตนครตงอีออกจากมหานคร ฟ่านเสียนทราบว่า ถึงเวลาแล้ว ฟ่านเสียนไม่สามารถเปิดโปงข้อตกลงลับระหว่างจางกงจู้กับฮ่องเต้หนุ่มแคว้นเป่ยฉี เพราะว่าเรื่องนี้ทั้งไม่มีพยานบุคคล และไม่มีเอกสารหลักฐาน ฟ่านเสียนก็ไม่กล้ากราบทูลฮ่องเต้ ถึงแม้ว่าด้วยชื่อเสียงของมันในตอนนี้ สามารถเข้าเฝ้าฮ่องเต้ได้ไม่ยาก แต่มันยังแน่ใจว่าฮ่องเต้เพื่อรักษาหน้าของราชสำนัก หลังจากที่ทรงทราบพฤติการของจางกงจู้ ใช่ฆ่าตนเองเป็นการปิดปากหรือไม่ สำหรับกับชาวชิ่งทั่วไป เมื่อประสบเรื่องราวเช่นนี้ ได้แต่ซุกงำความลับนี้อยู่ในใจ จวบกระทั่งอึดอัดขาดใจตายไป แต่ว่าฟ่านเสียนไม่ มันเป็นคนผ่านโลกมาสองภพชาติ มันล่วงรู้ความสำคัญและอำนาจการทำลายล้างของโฆษณาชวนเชื่อ ทั้งทราบว่าตนเองคิดจัดการกับคนเสียสติเช่นจางกงจู้ สมควรใช้วิธีที่บ้าคลั่งยิ่งกว่า หลังงานเลี้ยงพระราชทาน โรงกระดาษซีซานซึ่งผูกขาดการใช้กระดาษในมหานคร ทั้งมีส่วนเกี่ยวข้องกับท้องพระคลัง ยังคงก่อกวนการค้าของร้านหนังสือมิแสวงหาไม่หยุดหย่อน เพียงแต่ทางด้านจางกงจู้ยังไม่สามารถสั่งการต่อตึกที่ 8 สำนักตรวจสอบ ซึ่งควบคุมการจัดพิมพ์หนังสือ ดังนั้นได้แต่ตอดเล็กตอดน้อย แต่ฟ่านเสียนทราบว่านี่เป็นความสงบก่อนเกิดพายุ มันตัดสินใจว่า ก่อนที่พายุฝนจะมาถึงจะชิงลงมือก่อน ค่ำคืนนี้อู่จูอยู่ที่มุมห้องฟังมันกล่าววาจา นับตั้งแต่เปิดหีบหนังสีดำเป็นต้นมา อู่จูแสดงว่ามายังตึกตระกูลฟ่านถี่ขึ้น คล้ายเป็นห่วงความปลอดภัยของฟ่านเสียนกว่าเดิม ฟ่านเสียนทางหนึ่งใช้ความคิด ทางหนึ่งกล่าวว่า หากไม่คิดทิ้งร่องรอยไว้ก็ช่วงชิงมาทั้งหมด อูจูเบี่ยงตัวเล็กน้อย แสดงว่าเข้าใจเจตนาของมัน ฟ่านเสียนกล่าวสืบต่อ หลายวันนี้ที่กดดันการค้าของร้านหนังสือมิแสวงหา เป็นโรงงานกระดาษซีซานของท้องพระคลังกับตึกหมื่นม้วน ดังนั้นพวกเราจะแย่งชิงกระดาษของท้องพระคลังกับมือของตึกหมื่นม้วนมา แต่ว่า สูไม่เคยมีคนเห็นลายมือของท่านมาก่อนหรือ อูจู กล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า ขอให้วางใจ ฟ่านเสียนทราบว่า แผนการของตนเองนี้ ดูเหมือนเหลวไหล แต่ต้องบังเกิดผล จึงหยีตาลงกล่าวว่า สิ่งที่เรียกว่าใบปลิวนี้ไม่ต้องใหญ่เกินไป อังกฤษว่าขนาดใหญ่เล็กแล้วกล่าว ประการสำคัญต้องใช้จำนวนมาก ติดไปทั่วทุกแห่งหน โดยเฉพาะสถานศึกษาไท่เสวี่ย กับหอหวินเอียนเก๋อต้องติดเพิ่มให้มากกว่าเดิม เหล่านักศึกษามีจิตใจอุ่นระอุ ถูกกระตุ้นได้โดยง่าย ส่วนบัณฑิตหอหวินเอียนเก๋อ ทะนงในศักดิ์ศรี คาดว่าพอเห็นแผ่นใบปลิว คงจะโกรธแค้นจนถอนดึงหนวดเคราตัวเอง อูจูใช้ซุ้มเสียงที่เย็นชาถามถึงเนื้อหา ฟ่านเสียนต้องเลิกคิ้วขึ้น ทอดถอนใจกล่าวว่า ข้าพเจ้ากลับคล้ายกลุ่มแก๊งใต้ดินมากนัก มันเริ่มนึกทบทวนว่าแผ่นใบปลิว สมควรปลุกระดมอย่างไร สมควรนำเสนอรายละเอียดคล้ายจริงคล้ายเท็จ ยกตัวอย่างว่าจางกงจู้โต้ตอบกับจวงม่อหานอย่างไร เอียนปิงหวินกบดานที่แคว้นเป่ยฉีได้รับความยากลำบากอย่างไร สุดท้ายถูกคนบุญหนักศักดิ์ใหญ่ในวัง ละทิ้งโดยไร้น้ำใจอย่างไร จางกงจู้ทำลายผลประโยชน์ของราชสำนัก หวังผลประโยชน์ส่วนตัว แท้จริงแล้วได้รับผลตอบแทนอย่างไร อยู่ในวังชุบเลี้ยงขันทีปลอมมากน้อยเท่าใด มีชู้รักด้านนอกมากมายเพียงไหน อูจูแยกแยะด้วยความเยือกเย็นว่า ไม่มีผู้ใดเชื่อว่าจางกงจู้ จะเสียสละผลประโยชน์อันมหาศาล เพียงเพื่อหวังตอบแทนด้านเงินทอง ฟ่านเสียนเลิกคิ้วขึ้นกล่าวว่า ในโลก มีคนฉลาดเช่นท่านไม่มากนัก ขอเพียงราษฎรยอมเชื่อก็พอ ทางด้านฮ่องเต้ พวกเราเพียงกระตุ้นเตือนพระองค์ อูจูกล่าวเสียงเย็นชาว่า ฮ่องเต้ไม่ต้องให้ท่านกระตุ้นเตือน ฟ่านเสียนยิ้มเล็กน้อย หากจางกงจู้ที่พนักอยู่ในวังติดต่อกับแคว้นเป่ยฉี ฮ่องเต้ที่ชุบเลี้ยงหน่วยสอดแนมนับไม่ถ้วนกลับไม่ทรงทราบระแคะระคาย ออกจะขัดกับเหตุผล ยามนั้นทอดถอนใจกล่าวว่า เพราะเหตุนี้ไม่เข้าใจ เหตุใดพระองค์ปล่อยให้จางกงจู้พำนักอยู่ในวัง โดยไม่ยกพื้นที่ให้ปกครอง จางกงจู้เป็นธิดาคนเล็กของฮองไทเฮาที่ทรงโปรดปรานที่สุด เป็นเหม่ยเหมยของฮ่องเต้ มิหนำซ้ำฮ่องเต้ไม่ต้องกลัวอันใด ฟ่านเสียนเชื่อถือการแยกแยะของอู่จูจึงกล่าว ท่านคาดว่าฮ่องเต้พอทราบเรื่องนี้จะมีปฏิกิริยาอย่างไร อู่จูกล่าวว่า ส่งสำนักตรวจสอบออกไปกลบข่าวลือที่ท่านปล่อยออกไป อวยยศจางกงจู้สูงขึ้น แสดงออกถึงความสามัคคีในราชสำนัก รอจนเรื่องราวสงบลง ค่อยหาโอกาสให้จางกงจู้กลับไปยังซิ่นหยาง ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ได้รับพระราชทานอยู่ก่อน มันกล่าวเสริมว่า ขณะที่อวยยศจางกงจู้ ก็ถือโอกาสปูมบำเหน็จเฉินจิงจู้และเลื่อนตำแหน่งของท่าน ฟ่านเสียนฝืนยิ้มออกมา ทราบว่าที่มันกล่าวเป็นความสัตย์จริง แต่ฟังดูคล้ายคำประชดแดกดัน ฟ่านเสียนกล่าวว่า เหตุใดฮ่องเต้ไม่ใช้วิธีอันรวบรัดเช่นข้าพเจ้า บีบบังคับจางกงจู้ออกจากวัง หากกระทำตามวิธีของท่าน แสดงว่าพระองค์ทราบเรื่องที่จางกงจู้สมคบคิดกับแคว้นเป่ยฉีตั้งแต่แรก 1. วิธีของท่านโจ่งแจ้งเกินไป 2. ฮ่องเต้ไม่ต้องการบีบบังคับเหมยเหมยตัวเองออกจากวัง ฮ่องเต้ชมชอบให้ผู้คนที่ดำอยู่ใต้น้ำผุดโผล่ขึ้นมาเอง จากนั้นทอดแหกวาดให้สิ้นซากในคราวเดียว คุ้นกับวิธีเช่นนี้ตลอดมา ฟ่านเสียนฟังออกว่าอูจูมีอคติต่อฮ่องเต้องค์ปัจจุบัน ต้องขมวดคิ้วเข้าหากัน ถึงแม้ว่าตระกูลเจ้าชีวิตล้วนไร้น้ำใจ หากเปรียบเทียบกัน ฮ่องเต้ซึ่งพบพานเพียงสองครั้ง ยังอ่อนโยนต่อตนเองกว่าจางกงจู้อีก ดังนั้นฟ่านเสียน เริ่มนึกถึงเหตุแปรเปลี่ยนในวังซึ่งอาจเกิดขึ้นในอีกหลายปีให้หลัง ฟ่านเสียนกล่าวว่า พวกเราพอก่อกวนเช่นนี้ เท่ากับผ่อนคลายสถานการณ์ในวัง จางกงจู้มีเพื่อนคู่คิดอยู่ในวังจึงถูกต้อง อูจูกล่าวอย่างเฉื่อยชาว่า เราจะสืบดู ฟ่านเสียนขบคิดและตัดสินใจดำเนินการตามแผนเดิม มันฝืนยิ้มพลางกล่าวว่า ข้าพเจ้าต้องหาทางให้จางกงจู้ออกจากวังสักระยะหนึ่ง ไม่เช่นนั้น ฮ่องเต้ไม่ทันทอดแหกวาดให้สิ้นซาก ข้าพเจ้าคงต้องสังเวยชีวิตใต้เงื้อมือของฝ่ายตรงข้าม ฮ่องเต้มีความกล้าที่จะรอคอย มีขุมกำลังรอให้ฝ่ายตรงข้ามเคลื่อนไหวก่อน แต่ว่าพวกเราไม่มี ขุมกำลังที่กล้าสมคบคิดกับข้าศึก หากหันมาจัดการฟ่านเสียน ฟ่านเสียนคงได้แต่หนีตามอู่จูไป ถึงแม้ว่าการเดินทางรอบโลกเป็นความต้องการของฟ่านเสียน แต่ตอนนี้มันยังไม่ยอมจ่ายค่าตอบแทนเช่นนี้ อูจูกล่าวว่า เราไปละ ฟ่านเสียนโบกมือกล่าวว่า ไปเถอะ มันมีความรู้สึกว่าตนเองคล้ายผู้นำนักศึกษาคนหนึ่ง เมื่อชาติปางก่อนมันเคยชมภาพยนตร์สงครามที่ต่อต้านการลุกรานของจักรพรรดิญี่ปุ่น เห็นว่ารัฐชิ่งในยามนี้คล้ายกรุงปักกิ่งที่ถูกกองทัพญี่ปุ่นยึดครอง ตนเองกับอู่จูเป็นนักศึกษาที่ต่อต้านการรุกรานของข้าศึก เตรียมแจกจ่ายแผ่นใบปลิว ชักชวนชาวชิ่งลุกฮือขึ้นต่อต้านผู้รุกราน มันยิ้มพลางล้มตัวลงนอนบนเตียง หีบหนังสีดำยังจัดวางอยู่ใต้เตียง มันไม่วิตกกังวลแต่อย่างไร หลังจากที่อู่จูสูญเสียความทรงจำส่วนนี้ไป โลกนี้คงมีแต่ตนเองที่สามารถเปิดหีบใบนี้ หลังจากหลับไหล มันฝันว่าต้นฤดูชิวเทียนในมหานครเกิดหิมะตก จางกงจู้ขึ้นรถม้าอย่างขลาดเขลา เหลียวมองเมืองพระราชวังด้วยความสุขสันต์ จากนั้นออกเดินทาง เดือนเก้าในมหานครเกิดหิมะตกจริงๆ ใบปลิวสีขาวปลิวว่อนราวเกล็ดหิมะ ตกลงยังทุกซอกทุกมุมของในมหานคร โดยเฉพาะละแวกสถานศึกษาไท่เซี่ยและตึกเหวินเหวียนเก๋อ ยิ่งตามเก็บไม่หมด เมื่อฟ้าสางรำไร นักศึกษาและราษฎรที่ตื่นเช้า ต่างพบเห็นแผ่นกระดาษแผ่นหนึ่ง พออ่านดูล้วนหน้าแปรเปลี่ยนไป นี่เป็นครั้งแรกในรัฐชิ่งที่เกิดสงครามใบปลิว แต่ว่าฟ่านเสียนประเมินความรักชาติของชาวชิ่งสูงเกินไป และประเมินความสามารถในการควบคุมสถานการณ์ของสำนักตรวจสอบกับหกกรมต่ำเกินไป เพียงสองชั่วยาม ใบปลิวที่โปรยหว่านทั่วมหานครก็ถูกเก็บรวบรวมอยู่ในตึกที่ทำการบนถนนเทียนเหอจนหมดสิ้น ไม่มีใครกล้าครอบครองใบปลิวเอาไว้ ถึงแม้ว่าราษฎรน้อยครั้งจะไปมาหาสู่กับสำนักตรวจสอบ แต่ยังนำส่งใบปลิวมายังตึกที่ทำการ ไม่มีผู้ใดกล้าเดิมพันด้วยชีวิต สถานศึกษาไทเซี่ยมีปฏิกิริยารวดเร็ว วันนั้นร้องขอราชโองการทำการจัดสอบภาคชิวเทียนก่อนกำหนด มาตรการต่างๆถูกปล่อยออกมาภายในครึ่งวัน ในที่สุดควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ แต่ว่าสิ่งที่เรียกว่าข่าวลือกลับติดปีกโบยบิน แพร่กระจายไปทุกตรอกซอกซอย ผู้คนทั้งหลายพอออกจากบ้าน เมื่อสบสายตากัน แทนที่จะสื่อสารว่าท่านรับประทานแล้วหรือไม่ หากสื่อสารว่าท่านอ่านดูแล้วหรือไม่ ที่ผ่านมาชื่อเสียงของจางกงจู้ไม่ดีเท่าใด แต่อย่างไรสตรีอายุ30เศษยังไม่แต่งงาน ถือว่าแปลกประหลาดอยู่แล้ว ดังนั้นในใบปลิวกล่าวโทษว่าจางกงจู้ สมคบคิดกับข้าศึกต่างชาติ ถึงแม้ว่าราษฎรไม่เชื่อโดยสนิทใจ แต่ยังเห็นว่าเป็นเรื่องราวต้องมีมูลอยู่บ้าง ตรรกะของหญิงชาวบ้านยิ่งรวบรัด อายุปูนนี้ยังไม่แต่งออก คงไม่ใช่สตรีดีงามอันใด ราชสำนักเพิ่งเผชิญเหตุการณ์เช่นนี้เป็นครั้งแรก อดตื่นเต้นขมึงเครียดไม่ได้ ถึงแม้ว่าสำนักตรวจสอบชิงตัดไฟแต่ต้นลม แต่ภายในวังยังหวั่นวิตก เหล่าขันทีนางกำนัลเดินเสียงเบากว่าเดิม ฟังว่าฮ่องเต้อยู่ในห้องทรงพระอักษร กริ้วเป็นการใหญ่ ฮองไทเฮาก็เสด็จไปยังตำหนักกว่างซิ่น หลังเสียงตบหน้าหลายฉาด จางกงจู้ร้องไห้ฟูมฟายเป็นเวลานาน ภายในห้องทำงานสำนักตรวจสอบ นิ่งเงียบงัน หากทว่ากระอักกระอ่วนอยู่บ้าง หัวหน้าตึกทั้งแปดมองดูผู้บังคับบัญชา เฉินผิงผิง นั่งบนเก้าอี้ล้อเลื่อน ยื่นมือถอนดึงเคราใต้คางซึ่งมีอยู่ไม่กี่เส้น พลางอ่านดูใบปลิวแผ่นนั้น สุดท้ายหัวเราะออกมา ใต้เท้าเฉินสามารถหัวเราะ แต่หัวหน้าตึกระดับล่างไม่กล้าหัวเราะ ไม่ว่าผู้ใดล้วนทราบว่า ในใบปลิวเขียนว่าอะไร ในที่สุดเฉินผิงผิงสะกิดความรู้สึกที่สมใจไว้ สอบถามว่า พวกท่านลองบอกมาว่าสิ่งที่เขียนบนกระดาษแผ่นนี้จริงหรือเท็จสักกี่ส่วน ที่มันสอบถามย่อมเป็นหัวหน้าตึกที่8หนังสือเอกสารที่เผยแพร่ในมหานคร ล้วนอยู่ในความควบคุมของมันกับสำนักการศึกษา วันนี้มหานครเกิดเรื่องใหญ่ถึงเพียงนี้ สร้างความตระหนกแก่มันจนขวัญหาย ดังนั้นไม่รอให้ใต้เท้าเอียนจางสอบถาม ชิงรายงานว่า กระดาษเป็นกระดาษของโรงงานกระดาษซีซาน ที่นั้นอยู่ในความดูแลของท้องพระคลัง หมึกเป็นหมึกของตึกหมื่นม้วน ตึกดังกล่าวไม่มีเบื้องหลังอันใด เฉินผิงผิงขมวดคิ้วกล่าวตำหนิว่า เราเพียงถามว่าจริงหรือเท็จ ไม่ได้ถามว่าต้นตอมาจากที่ใด หัวหน้าตึกที่8ปาดเหงื่อบนหน้าผาก ตอบอย่างระมัดระวังว่า กล่าวให้ร้ายองค์หญิง วิพากษ์เรื่องของประเทศ ยุแย่ให้แตกแยกย่อมไม่เป็นความจริง เฉินผิงผิงยิ้มเล็กน้อย เพียงแต่รอยยิ้มเยือกเย็นอยู่บ้าง หน้าต่างห้องยังเปิดผ้าม่านสีดำไว้ ดังนั้นเก้าอี้ล้อเลื่อนที่มันนั่งอยู่ แผ่ซ่านความเย็นออกมา มันถามย้ำว่า ล้วนแต่แปลกปลอมหรือ ในใบปลิวระบุว่าจางกงจู้ทำข้อตกลงลับกับแคว้นเป่ยฉี ขายหัวหน้าจารชนที่รัฐชิ่งส่งไปยังแคว้นเป่ยฉี เอียนปิงหวินให้กับฝ่ายตรงข้าม ดังนั้นหัวหน้าตึกที่สี่เอียนเย่อไห่ขมวดคิ้วกล่าวว่า เรื่องของปิงหวินคงเป็นคนในราชสำนักปล่อยข่าวออกไป มิหนำซ้ำลำดับชั้นต้องสูงยิ่ง แต่หากบอกว่าเป็นจ่างกงจู้ ผู้น้อยไม่เข้าใจว่าเช่นนี้เกิดประโยชน์ใดแก่นาง เฉินผิงผิงกล่าวอย่างเฉยชาว่า ในใบปลิวบอกว่า เมื่อค่ำคืนก่อนหน้านี้ จวงม่อหานกับจางกงจู้หาลือลับในตำหนักกวางซิ่น เอียนเย่อไห่สั่นศีรษะกล่าวว่า จวงต้าเจีย เข้าพักในวังตามคำเชิญของฮองไทเฮา เรื่องนี้ไม่อาจถือเป็นหลักฐาน เฉินผิงผิงกวาดมองมันอย่างชื่นชมแวบหนึ่งกล่าวว่า ปิงหวินถูกควบคุมตัวในแคว้นเป่ยฉี ท่านยังแยกแยะด้วยความเยือกเย็น นับว่าไม่เลว มันกล่าวเสียงหนักๆว่า แต่ที่ควรสงสัยควรที่จะสงสัย อย่าลืมว่าเราเพียงจงรักภักดีต่อฝ่าบาท ภักดีต่อราชสำนัก ไม่ได้จงรักภักดีต่อบุคคลอื่นในราชสำนัก มันมองดูคนที่นั่งบนเก้าอี้ตัวสุดท้าย คนผู้นี้เป็นหัวหน้าตึกที่หนึ่งจูเก๋อ มีหน้าที่จับตาดูขุนนางในราชสำนัก ในหัวหน้าตึกทั้งแปด มันมีอำนาจมากที่สุด จูเก๋อขมวดคิ้วกล่าวว่า ผู้ที่ทราบเรื่องของเอียนปิงหวิน นับรวมเรากับเอียนโถ มีทั้งหมด5 คน หากบอกว่าจางกงจู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ อย่างนั้นนางทราบข่าวจากที่ใด เฉินผิงผิงยังคงจับจ้องมองมัน หัวหน้าตึกที่เหลือทั้งเจ็ดค่อยพบว่า บรรยากาศภายในห้องผนึกแข็งตัวขึ้นมา ผ่านไปเนิ่นนานจูเก๋อยังมีสีหน้าเป็นปกติ เพียงขมวดคิ้ว คล้ายครุ่นคิดว่าจางกงจู้ทราบข่าวจากที่ใด แต่หัวหน้าตึกที่แปดที่ข้างกายมันกลับเห็นจรผมมันมีหยาดเหงื่อไหลซึมออกมา จูเก๋อพลันกล่าวว่า ใต้เท้าไฉนสงสัยเรา เฉินผิงผิงหลับตาลงอย่างช้าๆ กล่าวอย่างเฉื่อยชาว่า เพราะว่าท่านโง่เขลา จูเก๋อนับแต่ทราบว่าเอียนปิงหวินถูกจับกุมก็ทราบว่าต้องเกิดเรื่องกับตนเอง จึงกล่าว เหตุใดไม่ใช่เอียนเย่อไห่ ในโลกนี้มีคนขายลูกหลานหวังลาภยศอยู่ไม่น้อย เฉินผิงผิงกล่าวเสียงราบเรียบว่า เพราะว่าท่านเป็นหัวหน้าตึกที่หนึ่ง เฟยเจี๋ยก็ชราแล้ว หากว่าเราถอนตัว ตามเหตุผลสมควรเป็นท่านรับช่วงดูแลสำนักแห่งนี้ แต่ท่านทราบว่าเราเตรียมการอย่างอื่น จึงไม่ยินยอมพร้อมใจ ฝ่ายตรงข้ามคงเสนอตำแหน่งหัวหน้าสำนักตรวจสอบแก่ท่าน ตามพระประสงค์ของฝ่าบาท ความจริงคิดชมดูเหตุการณ์ไปอีกระยะหนึ่ง คิดไม่ถึงเช้าวันนี้เกิดใบปลิวเวียนว่อน เร่งให้เรื่องราวเปิดฉากขึ้นก่อนกำหนด เฉินผิงผิงกล่าวอย่างเฉยชาว่า ดังนั้นเราได้แต่จัดการก่อนกำหนด จูเก๋อทราบว่าหากฮ่องเต้จัดการเรื่องนี้ด้วยพระองค์เอง ตนเองคงมีผลสุดท้ายอเนจอนาถกว่านี้ จึงขยับลุกกระเดือก กล่าวอย่างยากเย็นว่า ขอบคุณใต้เท้าส่งเสริม